สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามา ตรวจเช็คคานแล้วก็เทพื้นนะครับเทคานเนาะ <laughs> ไม่ใช่เทพื้นเทคานก่อนนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาตรวจเช็คไล่เช็คทีละคานเนาะว่าอันนี้เป็นเสาบ้านสำเร็จรูปนะครับที่เราเขียนกันก็คือเป็นแบบบ้านที่ติยานะครับวันนี้เป็นงานเทคาน ก็ผ่านมาหลายคลิปแล้วเนาะสำหรับบ้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวผม พาแวบไปดูนะครับเดี๋ยวผมเปิดอีกกล้องหนึ่งให้ดูเนาะ นะครับผม นี่ครับมาดูงานคานบ้านนะครับผมก็ อันนี้ บ้านสูง80เซนนะครับ เป็นบ้านที่ติยาเนาะ นะฮะ เดี๋ยววันนี้กำลังเทคานนะครับช่างตอนนี้เราทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ ช่างมีประมาณ 6-7 คนนะครับอันนี้คืองานเทคานขนาดเบอร์คาน20 คูณ 40นะครับ คานแต่ละเบอร์เนาะนะฮะ ตรงนี้ นะครับ คานแต่ละเบอร์ก็ไม่เท่ากันนะครับผมตรงนี้นะ ครับ วันนี้ก็คาดว่าน่าจะเทอยู่ประมาณ6คิวถึง7คิวเนาะ ที่ผมสั่งมาก็ตอนนี้ก็คือ6คิวครึ่ง นะครับบ้านหลังนี้นะครับ ส่วนสำหรับคานชั้นล่างนั้นเทไปแล้ว4คิวนะครับ ส่วนพื้นบ้านเนี่ยต้องรอดูอีกทีนะครับว่ามันจะตกกี่คิวแล้วก็บ้านหลังนี้นะครับงบประมาณการก่อสร้างเดี๋ยวทางผมก็จะบอกอีกเหมือนกันนะครับว่ามันทั้งหมด จะได้ทั้งหมดกี่คิวนะครับอันนี้เนาะ ช่างก็ค่อยๆเทคานไปทีละ คานทีละคานนะครับ นี่นะฮะ โอเค ตรงนี้นะครับ เราได้พรมน้ำไว้แล้วนะครับพรมน้ำนะครับ พื้นที่ในบ้านเป็นการถมดินอัดแน่นนะครับเป็นดินทรายเนาะ ใช้ดินทรายผสมดินเหนียวนะครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพอ ถ่ายพอหอมปากหอมคอเนาะเดี๋ยวเราค่อยถ่ายตอนที่เสร็จแล้วอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับ